ส่งลงมา <laughs> ส่งลงมาบ่มีอ่านมีแต่ตอบเพื่อนอยู่หมดมื้อบ่มีเวลาสิไปตอบเพื่อนก็ยังบ่แล้วเลยออกมายืนยันว่าเป็นเราไม่ใช่คนอื่น นี่แหละตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ เราก็ติดใจกัน อยากกินอยู่เด้อยากกินอยู่หากแต่ ขี้คร้าน <laughs> ขี้มันผิดมันสิผิดกฎเพิ่นน่ะนะก็เลยรับบ่ได้อีกพี่น้อง รับบ่ได้อีกมากดติดตามเอาเด้อจ้าเด้อกดติดตามเฮาก็เป็นหมู่กันได้คือเก่าแหละพี่น้อง จ้า <laughs> บ่มีเวลา <laughs> มาเล่นในคลิปอย่างเดียว นั่นล่ะเฮา เพิ่น เพราะว่าสวดมนต์นี่ก็เป็นบุญใหญ่คือกันเฮาก็ต้องน้อมถวายบุญก่อน สวดแล้วน้อมถวายบุญให้เพิ่นแล้วเฮาก็ อันนี้ต้อนรับค่ะ ได้หยังกินข้าวน้อคุณพี่ได้หยังกินข้าวน้อข้าวแลงเนี่ย คุณน้องพ่อใหญ่ยังบ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวให้กินเลยคนนั้นได้เป็นล้าน จังว่าจักล้านก็ยังบ่ทันได้ผ่านก็มี แต่บางคน ก็บ่เท่าใดก็ได้ผ่านก็แล้วมื้อละเก้าจบพุ่นนะ <laughs> แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวนี้เหลือจบเดียวเพราะว่ามาเล่นคลิปเลี้ยวสวดหลายบ่ได้สวดเสียงอีหยัง เสียงรถหรือเสียงเครื่องบินเดี๋ยวนี้ คือเสียงดังแฮงแท้ เสียงเครื่องบินเหรือต้อง ถึงความฝัน ได้มานั่งอยู่แบบ บ่เฮ็ดนั่นบ่เฮ็ดนี่เฮ็ดแต่อย่างแบบเดียวๆมีน้อยๆก็มีร้านโจ๊กร้านหยังมีโจ๊กก็สิมีพวกต้มเลือดต้มหยังอีหยังพวกนี้นั่นล่ะต้มจืดต้มหยัง นั่นล่ะสวดซุมื้อ บุญก็สำคัญเด้บุญก็สำคัญ ค่ะ มาหากินข้าวกินน้ำเด้อ พี่น้องพี่นุ่ง ได้หยังกินแลงเนาะได้หยัง ฟันโยก ฟันโยกแล้วมันเจ็บมันเจ็บมันกินของยากกินของบ่ค่อย บ่ถนัด ว่าคนฝากธนาคารไว้จังเขาไปเบิกได้คนใดบ่ได้ฝากก็ไปเบิกบ่ได้ เบิกบ่ได้แล้วบ่ได้ฝากเนาะสิเบิกได้อยู่บ่ เบิกบ่ได้ตัวเนาะ <laughs> เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนสู้ๆกันไป ได้มาเฮ็ดหม่องนี้แล้วก็ต้องสู้หลายพี่น้องมาอยู่ประเทศนอกมีหลายคนมีหลายคน Enjoy Enjoy ออสเตรเลีย ขอบคุณนะจ้ามาให้กำลังใจขอบคุณเลย คุณเยอะ ด้นๆจะให้ลูกน้องไปกวาดบันไดให้ อ๋อกินแต่ต้มจืดออกมายืนยัน ว่าเป็นเรา ไม่ใช่คนอื่น นี่แหละตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ ความสำเร็จมันกลัวความขยันเราต้องขยันเข้าไว้ ขยันเข้าไว้แล้วสิไปได้ คือ ผู้อื่น ต้องขยันนะคะถ้าไม่ขยันก็ไม่ผ่านนะคะ ต้องขยันต้องขยันเข้าไว้อยากได้อยากถือมันก็บ่ถือก็ซื้ออยู่หั่นล่ะ คนเขาถือเขาก็มีบุญเก่าเขาเนาะเขาสร้างไว้ตอบหมดมือก็บ่หมด จะว่าจังไดขนาดบ่ได้เฮ็ดงานได้นี่คันเฮ็ดงานนั้นสิได้สิตอบหมู่ใดก็บ่จัก แดดมันส่องแดดมันส่องส่องจากหน้าบ้านไปฮอดหลังบ้านกลับเลย สู้ๆกันไปได้ ขยันแน่อยู่ทั้งเฮ็ดงานทั้งเฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดเนาะ คนนั้นเฮือนนั่นก็เฮ็ดเฮือนนี่ก็เฮ็ดก็เลยเฮ็ดนะเขาน่ะนะตลาดมันก็อยู่ไกลๆเนาะย่างไปเอาอ๋อกับข้าวบ้านเฮาผัวบ่กิน ก็ยากอยู่แล้วซั่นนะเจ๊น้อย <laughs> บ่กินก็ดอก แต่ว่ารีมิกบ่ได้ <laughs> รีมิกไม่ได้นะคะรีมิกไม่ได้ก็เลยไม่ได้รีมิก นั่งอยู่ทางบันไดเด้อพี่น้องเด้อหลบแดดหลบเพิ่นว่าคือครูบาอาจารย์เพิ่นบอกสอนเฮานะ มันก็แม่นอีหลีนะถ้าไม่ทิ้งบุญบุญก็ไม่ทิ้งเรานะคะ ไปถึงไหนกันแล้วไปถึงไหนกันแล้วพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า <laughs> กินเยอะ ด้นๆจะให้ลูกน้องไปกวาดบันไดให้ อ๋อกินแต่ต้มจืดอะไรได้มาง่ายๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องสู้ สู้ต่อไป สู้นำศึกษาไปนำผ่านไว้ ถ้ามีคนมาเบิ่งหน่อยนี่ก็ยังจังยายอ้วนยายอ้วนก็บ่ผ่านง่ายแหละเพราะว่า คนมาเบิ่งบ่หลายก็เลยผ่าน กินนะกันนี่เฮ็ด โอ้ต้องกินผัวกินอิหยังก็ต้องกินนำบ่ อันนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าไปหอดไสกันแล้วเนาะไปหอดไสเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดพี่น้องสุกูสุคนน่ะได้เป็นล้าน จังว่าจักล้านก็ยังบ่ทันได้ผ่านก็มี แต่บางคน ก็บ่เท่าใดก็ได้ผ่านก็แล้วเมื่อเก่าสวัสดีพ่อใหญ่มาร์คสวัสดี AI สวัสดีเพื่อนรอบห้องทุกๆคนค่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้วต้องหยุดห้ามหยุดเด้อพี่น้องเด้อหยุดเด้อเขาสิหัวหล่อเด้ <laughs> เดี๋ยวคนสิหัวหล่อเฮาเด้ โซโซกันไปโซผ่านไปผ่านมากับแวะได้เด้อจ้า ผ่านไปผ่านมาแวะได้ มื้อนี้ร้อยได้นอนหน่อยนึง <laughs> ได้หยังกินได้หยังกินหิวได้อันนี้ตลาดมันก็อยู่ใกล้เนาะ ซื้อของมาไว้ในตู้ก็เอ้ยบ่ซื้อของมาไว้ดอก มันผิดมันสิผิดกฎเพิ่นน่ะนะก็เลยรับบ่ได้อีกพี่น้อง รับบ่ได้อีกมากดติดตามเอาเด้อจ้าเด้อกดติดตามเฮาก็เป็นหมู่กันได้คือเก่าแหละพี่น้องคลิปสั้นก็ลงคลิปยาวก็ลง คลิปยาวนี้ลงได้ ในกลุ่มนำเด้อพี่น้องแต่ได้แค่3กลุ่มแต่ว่าคลิปสั้นนี่ลงได้หลายกลุ่มอยู่ มีหน่อยๆก็มีร้านโจ๊กร้านหยังมีโจ๊กก็สิมีพวกต้มเลือดต้มหยังอีหยังพวกนี้นั่นล่ะต้มจืดต้มหยังโอเคแล้ว ข้าวคลุกกะปิยายอ้วนยังเหลือกล่องนึงไม่รู้มันร้อนจะเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้ยังไม่ได้ดู เพราะว่าย่ามใด อันไปฮอดเขาบ่ว่ากันดอกบ่ว่ากันบ่ว่ากันบ่ว่ากันเพราะว่าหลายอย่างสวดสิแล้วก็เลยใส่เวลาชั่วโมงนึงแต่เมื่อก่อนน่ะสวดหลาย ชินบัญชรน่ะสวดได้ด้นแล้วเมื่อก่อนสวด ตอบหมดมือก็บ่หมด จะว่าจังได๋ขนาดบ่ได้เฮ็ดงานได้นี่คันเฮ็ดงานนั้นสิได้สิตอบหมู่ใดก็บ่จัก รีมิกบ่ได้ ของคนอื่นเปิดเข้าไปเขาเห็นแต่ของยายอ้วนมันไม่มี ยายอ้วนก็เลยรีมิกไม่ได้อยากรีมิกกับคนดัง เวลาเฮาสวดมนต์นี่เป็นบุญแม่นบ่เป็นบุญเฮาก็ น้อมถวายบุญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนน้อมถวายเดี๋ยวเขาก็รับดอก ผู้ใดเขาบ่ทันครบเขาก็รับถ้าครบแล้วก็รับบ่ได้ รับบ่ได้ถ้าครบ5,000ก็รับบ่ได้คือเป็นกดติดตาม ได้มันอดบ่ได้นี่ อดบ่ได้ก็มาเขามาเก็บเอาแต่เงินเฮาแหม ซื้อกับข้าวกินบ่ดีบ่พี่น้อง มานั่งซื้อแต่เหล็กบ่ได้มีลูกหลานอยู่นำ อยู่สองคนซื้อกินก็ได้ง่ายๆ ถ้า แม่นบ่ เฮาก็ต้องสวดซุมื้อสวดซุมื้อ บ้าน อันครูบาอาจารย์เพิ่นว่าบ้านใดบ่ได้มันมีเยอะมันหิว มันขึ้นมาเรื่อยมันขึ้นมาเรื่อย อยู่ในคลองมีหลายตัวมีตัวใหญ่จ้า <laughs> บ่มีเวลา มาเล่นในคลิปอย่างเดียว นั่นล่ะเฮา2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเพราะว่าสวดหลายสวดอิติปิโสเนี่ยสิตรวจทออายุแต่ว่า ช่วงนี้มันผิดมันสิผิดกฎเพิ่นน่ะนะก็เลยรับบ่ได้อีกพี่น้อง รับบ่ได้อีกมากดติดตามเอาเด้อจ้าเด้อกดติดตามเฮาก็เป็นหมู่กันได้คือเก่าแหละพี่น้องไอ้เพิ่น เพราะว่าสวดมนต์นี่ก็เป็นบุญใหญ่คือกันเฮาก็ต้องน้อมถวายบุญก่อน สวดแล้วน้อมถวายบุญให้เพิ่นแล้วเฮาก็ อันนี้ ถ้าต้องเอาบุญนำเอาบุญนำเอางานนำเอาหมดสุอย่างเอาหมดสุอย่าง เอาไม่ได้ขาดเอา ทั้งเสาร์นำน้อยๆบ่หลายประมาณ ครึ่งชั่วโมง กลางคืนจะสิหลายแน่ เห็นไหมนะ มันก็ไปบ่ฮอดแล้วพี่น้อง มันก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะ พ่อใหญ่รดน้ำต้นไม้หรือยัง ฮะพี่น้อง ไปเบิ่งมันสิแดดมันสิอันนี้ให้ยังเหรอ เอาโทรศัพท์มาก่อน ตนเด้อพี่น้องเด้อยืนยันตัวตน อย่าลืมไลฟ์สดเด้อพี่น้องหลายๆคน บางคนก็เอาเห็ดกับเขาก่อน ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆเยน้อยไปขอเพื่อนไปเยน้อยได้อันนี้ตลาดมันก็อยู่ใกล้เนาะ ซื้อของมาไว้ในตู้ก็เอ้ยบ่ซื้อของมาไว้ดอก อันนี้ ยำยากๆกินยากๆเลยโอ้ ปวดแข้วปวดแข้ว กินยากกินบ่ได้ จ้า ขยันเข้าไว้แล้วจะไปถึงจุดหมายปลายทางนะคะขอให้ขยันอย่างเดียว